ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาทดสอบนะครับ Power Amp หน้าลายนะครับผมเป็นของ Music นะครับผม Music ดี ซี เอ ซี นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผม ครับผมสภาพนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสภาพนะครับนี่ครับ ครับเดี๋ยวดูฝากันก่อนครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับฝานี่ครับฝาประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ แล้วก็มาดูภายในนะครับผมภายในนะครับนี่ ครับสภาพประมาณนี้นะครับผมนี่ ครับเดี๋ยวพามาชมด้านหลังนะครับ ครับด้านหลังก็นะครับ จะมีช่องต่อนะครับเป็นสี่โอห์ม แปดโอห์มแล้วก็สิบหกโอห์มนะครับผม ครับฝั่งลายนะครับฝั่งลายก็จะมีเจ็ดสิบโวลต์กับ หนึ่งร้อยโวลต์นะครับ สลับต่อแมทชิ่งนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นไฟยี่สิบสี่โวลต์นะครับตัวนี้ นี่ครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็คือ เราจะทดสอบเฉพาะไฟสองร้อยยี่สิบนะครับผมส่วน ไฟยี่สิบสี่โวลต์นี้ ครับไม่ไม่ไม่ได้ทดสอบนะครับผมอันนี้ ก็คือไม่สามารถรับปากได้นะครับว่า มันใช้ได้ไหมนะครับ เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ทดสอบนะครับไม่มีแบตเตอรี่นะครับผม ครับน่าจะใช้ได้แหละครับ ครับ ครับเดี๋ยวลองมาทดสอบเสียงกันดูนะครับ นี่ครับผมไฟขึ้นปกตินะครับผม เดี๋ยวลองเร่งเสียงดูครับ ครับต่อรองแบบบ้านๆนะครับต่อรองแบบบ้านๆเลยครับนี่ครับ ครับต่อแบบบ้านๆนะครับทดสอบนะครับว่าใช้งานปกติไหมนะครับแค่นั้นนะครับ
ที่เห็นว่าหนาวแต่สูงละเอ้ยเธอฝุ่นเอาตาสมองยังจดยังจำถ้อยคำสัญญา ถึงมือชาสุดท้าย
ครับผมเดี๋ยวมาทดสอบไมค์กันดูนะครับผม เริ่มจากช่องที่หนึ่งก่อนนะครับช่องที่หนึ่งนะครับ ทดสอบทดสอบ ทดสอบสามสี่ทดสอบทดสอบทดสอบครับช่องที่หนึ่งใช้ได้ปกตินะครับผม อ่าต่อไปเป็นช่องที่สองนะครับ ครับเร่งนิดเดียวนะครับ โอ้แรงไป ทดสอบทดสอบสามสี่ทดสอบทดสอบครับช่องที่สองก็ใช้ได้นะครับ อ่าต่อไปเป็นช่องที่สามนะครับ ทดสอบทดสอบสามสี่ทดสอบครับช่องที่สามครับใช้ได้ปกติครับต่อไปเป็นช่องที่สี่นะครับ ทดสอบทดสอบสามสี่ เดี๋ยวเร่งอีกขึ้นอีกนิดนึงครับ ทดสอบทดสอบสามสี่ห้าทดสอบครับใช้งานปกติทุกช่องนะครับผม ครับผมเดี๋ยวลองเปิดเพลงกันอีกทีครับ ไฟขึ้นปกตินะครับผม ครับผมนะครับแท่นนี้นะครับแท่นนี้เปิดราคาอยู่ที่นะครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ ผมท่านไหนสนใจนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับ หรือว่า จะเข้ามาชมที่ร้านนะครับ ผมร้านอยู่ติด โรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับย้ำอีกทีครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ